สวัสดีครับ พบกันกับช่อง Ton Stock นะครับ เหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ผมมาตอบคำถาม ถึงคิวของสมาชิก วี ไอ พี ของเรานะครับ ถ้าเจอก่อนก็ตอบก่อนเลยนะครับ ถามถึงกลุ่มโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ PR9 นะครับ พระรามเก้านะ โรงพยาบาลพระรามเก้านะครับ PR9 คือชื่อหุ้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ทีนี้ก่อนจะไปนะครับ ก็ฝากธุรกิจประกันภัยนะครับ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ หรือ add เพจนะครับ สีกรงโบรกเกอร์ประกันภัยนะครับ นี่ก็คืออีกธุรกิจหนึ่งของผมเองนะครับ ทีนี้มาดูพระรามเก้านะครับ PR9 ก็ในกลุ่มนะครับ โรงพยาบาลนะครับ ผมก็ search ไปตัวหนึ่งแล้วก็ดูในอันดับอุตสาหกรรมนะครับ โรงพยาบาลพระรามเก้าผมก็จัดเรียงจาก Market Cap นะครับ ไล่ตั้งแต่มากไปน้อยนะครับ ก็เจอว่าตัวใหญ่สุดนะครับ Market Cap สูงที่สุดก็คือ บี ดี เอ็ม เอส นะครับ ก็คือเป็นเป็นเบอร์หนึ่งในกลุ่มการแพทย์นะครับ นี่คือหมวดธุรกิจการแพทย์นะครับ โรงพยาบาลการแพทย์ต่างๆนะครับ อันดับสองก็คือ บี เอช นะครับ เบอร์หนึ่งก็สามแสนล้านนะครับ เบอร์สองก็แสนล้านโดยประมาณนะครับ แล้วก็ บี ซี เอช เบอร์สามนะครับ ส่วน PR9 ลงมาอันดับที่ สิบสาม นะครับ ก็ถือว่าอยู่กลางๆนะ เป็นโรงพยาบาลขนาดกลางนะครับ ซึ่งจากกลุ่มนะครับ มี ยี่สิบสาม โรงนะครับ ในกลุ่มการแพทย์ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าอยู่กลางๆนะครับ PR9 ทีนี้เรามาดูอีก Data หนึ่งนะครับ อีกข้อมูลหนึ่งก็คือเรื่องของ ไอ เอ เอ Consensus นะครับ ก็คือประมาณการโดยโบรกเกอร์นะครับ มีโบรกเกอร์ประมาณการอยู่ สี่ โบรกเกอร์นะครับ ซึ่งเขาก็ประมาณการ อี พี เอส นะครับ ข้อมูลตรงนี้ก็สำคัญนะครับ นี่คือประมาณการ อี พี เอส ทั้งปีนะครับ เขาก็บอกว่ามีโอกาสเพิ่มขึ้นนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับกำไรต่อหุ้นตีว่า สามสิบห้า นะครับ ตัง สี่สิบสาม ตัง สี่สิบเจ็ด ตังนะครับ ยวนต้าให้ต่ำสุดนะครับ สิบเก้า ตังนะครับ ซึ่งทั้งทั้งสี่โบรกเกอร์เนี่ยเชียร์ซื้อนะครับ สี่ สี่โบรกเกอร์เนี่ยเชียร์ซื้อ แล้วก็ พี อี นะครับ ก็ประมาณการอยู่ที่ สามสิบ ห้าสิบ นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ Target Price นะครับ ราคาเป้าหมายให้ไว้ที่ สิบสาม บาท สิบสอง บาท สิบห้า บาทนะครับ ส่วนใหญ่ก็แนะนำซื้อหมดเลยนะครับ ทีนี้นะครับในความคิดเห็นผมนะครับ ถามว่ากลุ่มโรงพยาบาลดีไหม ผมมองว่าดีนะครับ ดี แต่ราคาเองก็ขึ้นไปสูงนะครับ หุ้นที่ดีราคาขึ้นสูงนะครับ ถ้ากำไรต่อหุ้นนะครับ ผมคิดเลยนะครับ ให้เฉลี่ยเฉลี่ยกลางๆครับ ทั้งสี่เจ้าผมให้ที่ สี่สิบ ตังค์นะครับ สี่สิบ ตังค์ เพราะฉะนั้น สี่สี่ สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สามสอง นะครับ ผมอาจจะให้เต็มที่เลย สามสิบ เท่า พี อี นะครับ เพราะฉะนั้นมูลค่านะครับ พื้นฐานผมให้ไม่เกิน สิบสอง บาทนะครับ ไม่เกิน สิบสอง บาท สี่ บาทถึง สิบสอง บาทแล้วกันนะครับ พี อี สิบ เท่า ตอนนี้ก็ สิบเอ็ด บาท ยี่สิบ ก็ถือว่ายังยอมรับได้นะครับ ที่ พี อี สามสิบ เท่า แล้วก็อาจจะให้ที่แถวๆ สิบสอง บาท แต่ถ้าเกิน สิบสอง ไปเนี่ยผมมองว่าแพงเกินไปนะครับ ราคานี้อาจจะซื้อสักเล็กน้อยนะครับ ซื้อนิดหน่อยพอ ไม่ต้องซื้อเยอะนะครับ แล้วค่อยไปจัดเต็มแถวๆ สี่ บาทอย่างเนี้ยนะครับ หรือมันลงมาจนปันผลคุ้มค่านะครับ แล้วก็ราคาวันนี้ สิบเอ็ด บาทนะครับ ผมก็ไล่ไปเรื่อยๆ ดูผลดำเนินงานไตรมาสที่สามนะครับ ไตรมาสที่สามเขาก็ได้ สิบเอ็ด ตังค์นะครับ ถ้า สี่ ไตรมาสน่าจะได้สัก สี่สิบสี่ ตังค์ก็คือแถว สี่ บาทกว่านะครับ สี่บาทสี่สิบ นะครับ ก็อย่างที่อย่างที่คำนวณเมื่อกี้คร่าวๆครับ ก็คือ สิบสอง บาทลงมาจนถึง สี่ บาทนะครับ ทีนี้มาดูต่อนะครับ ปันผลเองก็ถามว่าน้อยไหมน้อยครับ สำหรับผมผมมองว่าถ้าจะให้ดีนะครับ ปันผลควรจะ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ทีนี้ถ้ากลุ่มโรงพยาบาลมีไหมครับที่ปันผล สามเปอร์เซ็นต์ ก็กลับมาดูที่ dividend นะครับ จากมากไปน้อยก็จัดเรียงนะครับ ต้องการดูว่ามีปันผลสูงสุดเท่าไหร่นะครับ สามจุดสองสาม นะครับ แล้วก็ สามจุดศูนย์สี่ เพราะฉะนั้นก็มีหุ้นที่ปันผลมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ก็มีอยู่ สอง ตัวนะครับ ส่วน บี ดี เอ็ม เอส ก็ สองจุดห้า นะครับ ถามว่ามันก็ดีกว่า พี อาร์ เก้า นะครับ พระรามเก้า เพราะว่าปันผลไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ Market Cap แปดพัน นะครับ แปดพัน ล้าน พี อี ก็ค่อนข้างสูงนะครับ แน่นอนครับ ธุรกิจเขาก็คือเป็นโรงพยาบาลนะครับ ตัวนี้ก็มีบริการก็การแพทย์ต่างๆนะครับ ถ้าอยากรู้กิจโมเดลธุรกิจก็ไปดูในเว็บไซต์ได้นะครับ แต่ทีนี้ผมขอดูเฉพาะงบนะครับ ดูย้อนหลังปี หกหนึ่ง หกหนึ่ง ถึงปี หกสี่ นะครับ ก็ สี่พัน ล้านนะครับ ปีนี้ขึ้นมาเป็น ห้าพัน ล้านนะครับ เติบโตเล็กน้อยนะครับ ค่อยๆขึ้นมานะครับ จาก สามพันแปดร้อย เป็น สี่พัน สี่พันหนึ่ง แล้วก็ สี่พันหนึ่งร้อย ย่อยมา หก นะครับ เติบโตไม่เยอะนะครับ ส่วนผู้ถือหุ้นก็คือกำไรสะสมนั่นเองเพิ่มขึ้น รายได้เองนะครับ ทรงตัวนะ สองพันเจ็ดร้อย สองพันแปดร้อย สองพันหกร้อย อย่างนี้นะครับ ไตรมาสนี้ก็น่าจะได้สักตีว่าประมาณ สองพันหกร้อย นะครับ ก็ใกล้เคียงของเดิมนะครับ ถ้าเราดูรายได้แล้วมันก็ไม่ได้เติบโตนะครับ ดูกำไรต่อหุ้นนะครับ ก็จะสวิงอยู่แถวๆยี่สิบห้า ตังค์ สามสิบหก ตังค์ ยี่สิบหก ตังค์นะครับ ส่วนปีนี้ที่คาดว่า ได้ สี่สิบ ตังค์เนี่ยก็ประมาณการคร่าวๆไว้นะครับ เพราะฉะนั้น ผมมองว่ามันก็ ยากเหมือนกันนะกำไรมันไม่ได้โตนะครับ ไม่ได้โตไปแบบก้าวกระโดด แต่ราคาขึ้นไปสูง นะครับ แล้วก็ แปดพัน นะครับ Market Cap เทียบสินทรัพย์ที่ ห้าพัน ประเด็นนี้ก็ถือว่ายังรับได้อยู่นะครับ เอาเป็นว่านะครับ ตัวนี้ถ้าเราพอใจปันผล นะครับ ดูปันผลถ้าเราพอใจนะครับ เกิดติดดอยขึ้นมาแล้วเราคิดว่าปันผลประมาณนี้คุ้มเราก็จัดไปนะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วผมมองว่ามันมันแพงนะครับ ทีนี้ก็ ดู ไอ พี โอ นะครับ สิบเอ็ดบาทหกสิบ นะครับ เข้าตลาดเมื่อปี หกหนึ่ง นะครับ เพิ่งเข้าตลาดมาไม่นานนะครับ ราคาพาหนึ่งบาท นะครับ สิบเอ็ดบาทหกสิบ ไอ พี โอ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดบาทยี่สิบ ก็ต่ำกว่า ไอ พี โอ นะครับ เบอร์หนึ่งนะครับ คุณพจมานดามาพงศ์นะครับ ถือหุ้นใหญ่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่มีเจ้าของนะครับ มีเจ้ามือ แล้วก็ ตระกูลดามาพงศ์นะครับ เป็นประธานบริหารก็ถือว่าเป็นผู้บริหารนะครับ ผู้คุมโรงพยาบาลนะครับ ทีนี้ก็งบก็ยังโอเคนะครับ งบดูดีทีเดียวนะครับ ไม่มีหนี้สินระยะสั้นก็ไม่มีนะครับหนี้ระยะยาวก็ไม่มีนะครับ ถือว่าเป็นหุ้นที่ดูดี เอาเป็นว่าถ้าเราพอใจปันผลเราก็ซื้อนะครับ แต่ถ้าถ้าเป็นผมผมว่าผม จะรอนะครับ ให้ได้ปันผลสัก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จังหวะจากกราฟแถวนี้เองก็ราคาขึ้นมาพอสมควรนะครับ แถวๆนะครับ แนวรับก็คือ เจ็ดบาทนะครับ เป็นโซนสะสมผมมองว่านะนะครับ เจ็ดบาทลงมาก็น่าจะเป็นจุดที่ ปลอดภัยพอสมควรนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ พื้นฐานก็ลงไปถึงได้ถึง สี่บาทนะครับ หุ้นตัวนี้เองก็เพิ่งเข้าตลาด indicator เองก็โค้งนะครับ ทำท่าจะปักลงเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ราคาแถวนี้ก็ระมัดระวังนะครับ แนวรับเส้นสีแดงก็คือ สิบ บาท สามสิบ นะครับ แล้วก็ถ้าเรามองว่าปันผลคุ้มติดดอยแล้วเราไม่เครียดนะครับ เราก็ซื้อได้หุ้นตัวนี้นะครับ เราหาจังหวะอยู่ในตลาดรอดูนะครับ มันลงมาแล้วก็ทยอยเก็บนะครับ ไม่ได้อันตรายหุ้นตัวนี้ก็ถือถือว่าเป็นผ่านทั้ง โมเดลธุรกิจแล้วก็เป็นหุ้นที่ ที่มั่นคงนะทุกวิกฤตนะครับ วิกฤตไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดก็ถือว่า มันก็อยู่อยู่กับวิกฤตได้นะครับ ผ่านพ้นวิกฤตได้ นะครับ โรงพยาบาลยังไงคนก็ต้องเจ็บป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าลงมาก็สะสมนะครับ เอาที่ว่าเราพอใจปันผลนะครับ โอเคครับ นี่ก็คือหุ้น PR9 นะครับ ขอทุกท่านใช้วิจารณญาณนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ